สวัสดีค่ะ กราบเรียนคณะกรรมการผู้ประเมินการขอมีหรือเลื่อนวิทยาฐานะทุกท่าน ดิฉันนางสาวกมลวรรณถุงจันทร์ เกิดเมื่อวันที่ ห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ปัจจุบันอายุ สี่สิบห้า ปี ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูยังไม่มีวิทยาฐานะ สังกัดปฏิบัติงานอยู่ที่วิทยาลัยเทคนิคเขมราฐ จังหวัดอุบลราชธานี ตั้งอยู่ที่เลขที่ หนึ่งสองแปด หมู่ ห้า ตำบลหนองนกทา อำเภอเขมราฐ จังหวัดอุบลราชธานี ในวันนี้ดิฉันจะมานำเสนอเรื่องของที่มาสภาพปัญหาและแรงบันดาลใจในการจัดการเรียนการสอนค่ะ จากการที่ข้าพเจ้าได้ติดตามสภาพของการเรียนการสอนในภาคเรียนที่ผ่านๆมา และจากบันทึกหลังการสอน การทำวิจัยในชั้นเรียน และการพูดคุยปรึกษากับเพื่อนๆสมาชิกในแผนกวิชาธุรกิจค้าปลีก ซึ่งมีจำนวนสี่ท่านด้วยกัน เราก็พบว่านักเรียนนักศึกษาส่วนใหญ่ และจากการที่ดิฉันได้จัดการเรียนการสอนในเรื่องของธุรกิจค้าปลีก ก็พบว่านักเรียนนักศึกษาขาดความมั่นใจในการแสดงออก การพูด การนำเสนอหน้าชั้นเรียน และขาดความสุข ในเรื่องของการกระตือรือร้น การตอบคำถาม แล้วก็การสร้างพลังความคิดนำเสนอต่อชุมชน สิ่งเหล่านี้เป็นพลังผลักดันให้ดิฉันจะใช้เทคนิคและรูปแบบการเรียนการสอน ในการปรับวิธีการเรียนเปลี่ยนวิธีการเรียนรู้ให้สอดคล้องตามนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษาในเรื่องของเรียนดีมีความสุข ดิฉันจึงได้นำสภาพปัญหาดังกล่าวมาใช้ในการจัดทำแผนการเรียนรู้ ซึ่งแผนการจัดการเรียนรู้ที่จัดทำขึ้น เป็นแผนการจัดการเรียนรู้ในรูปแบบบูรณาการตามหลักเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ ในขั้นตอนแรกของการจัดทำแผนการเรียนรู้ ดิฉันได้ศึกษาในเรื่องของหลักสูตร ประกาศนียบัตรวิชาชีพ หรือระดับปวช พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง จากนั้นพอศึกษาในเรื่องของหลักสูตรก็เอามาจัดทำเป็นหน่วยการเรียนรู้ โดยศึกษาจุดประสงค์การเรียนรู้ และจัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ ซึ่งประกอบด้วย สาม ขั้นตอนก็คือขั้นนำ ขั้นนำสู่การเรียนรู้นะคะ ก็จะเป็นการกระตุ้นความสนใจด้วยคำถาม เพื่อเป็นการเชื่อมโยงความรู้เก่าเข้ากับความรู้ใหม่ ให้นักเรียนเกิดความรู้สึกพร้อมและมีสติ พร้อมกับเป็นการกระตุ้นให้ผู้เรียนพร้อมที่จะเข้าสู่การเรียนรู้ในบทต่อไป นะคะ โดยอาจจะมีการนำคลิปวิดีโอมาใช้ในการเรียนการสอน แล้วให้เขาดูคลิปวิดีโอการเรียนการสอนเหล่านั้น เสร็จแล้วก็จะมีการให้แสดงความคิดเห็นตอบคำถาม แล้วก็ให้พูดถึงความรู้ประโยชน์แนวคิดที่นักเรียนได้รับนะคะ อันนี้เป็นขั้นนำสู่การเรียนรู้ เป็นการสร้างสติและสมาธิให้นักเรียนเตรียมตัวนะคะ มีสมาธิพร้อมที่จะเข้าสู่บทเรียน จากนั้นในขั้นตอนที่สอง ดิฉันก็ได้นำเทคนิคและรูปแบบการเรียนรู้ในเรื่องของ Active Learning นะคะ ผสมผสานกับในเรื่องของการสืบเสาะแสวงหาความรู้ด้วยตนเองนะคะ ซึ่งขั้นตอนการสืบเสาะแสวงหาความรู้ด้วยตนเอง ก็จะประกอบไปด้วยการสร้างความสนใจ การสำรวจค้นหา การอธิบาย และขั้นของการวัดผลประเมินผลนะคะ ซึ่งก็จะมีกระบวนการเรียนรู้รูปแบบ Active Learning นะคะ โดยให้นักเรียนนักศึกษาได้แสดงความคิดเห็น สรุปความที่รู้ สรุปความรู้ที่ได้รับ นำมาเผยแพร่ต่อหน้าชุมชน แล้วก็ให้เขาฝึกทักษะในเรื่องของการคิดวิเคราะห์หาคำตอบด้วยตนเอง อีกทั้งสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักเรียน โดยกระตุ้นความสนใจด้วยสื่อการเรียนรู้ออนไลน์ ด้วยสื่อการเรียนรู้แบบรูปแบบดิจิตอลนะคะ ไม่ว่าจะเป็น PowerPoint หรือสื่อการเรียนรู้จริง ซึ่งในขั้นตอนที่สอง ครูก็จะต้องมีการสังเกตพฤติกรรม เพื่อนำไปใช้ในการจดบันทึกหลังการสอนเพื่อนำเสนอผู้บริหารในลำดับต่อไป แล้วขั้นตอนสุดท้ายก็จะเป็นการสรุปผลการเรียนรู้นะคะ ในช่วงนี้ก็จะเป็นการทำแบบฝึกหัดทดสอบความรู้ความเข้าใจนะคะ มีการถามตอบ แล้วก็ให้นักเรียนนำเสนอผลงานของตัวเองนะคะ จากการเรียนรู้นั้นว่าได้รับความรู้อย่างไรบ้าง เป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้รับฟังความคิดเห็นซึ่งกันและกันนะคะ ในขั้นตอนนี้ แล้วก็ขั้นตอนการทดสอบ มีการทดสอบย่อย ทดสอบก่อนเรียนและหลังเรียน เพื่อวัดผล ประเมินผล ความรู้ก่อนเรียนและหลังเรียน และนำมาวิเคราะห์ เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนการสอนต่อไป ซึ่งในกระบวนการนี้ดิฉันก็ได้นำมาใช้ในการจัดการเรียนการสอนในรายวิชาอาชีวอนามัยและความปลอดภัยนะคะ รหัสวิชา สองศูนย์ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ขีดหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่ง นะคะ ในภาคเรียนนี้คือภาคเรียนที่หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยใช้ห้องเรียนของระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพนะคะ ระดับปวช มีนักเรียนทั้งสิ้นจำนวน สิบสี่ คน เป็นนักเรียนชาย สอง คนนะคะ นักเรียนหญิง สิบสอง คน ได้จัดกระบวนการเรียนการสอนโดยใช้รูปแบบ Active Learning นะคะ จัดการเรียนการสอนทุกวันจันทร์ เวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที ถึงเวลา สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที ซึ่งวิชานี้จะเป็น สอง หน่วยกิต เรียนจำนวน สอง ชั่วโมง ดิฉันก็ได้ เข้าสู่กระบวนการจัดการเรียนการสอน หลังจากจัดทำแผนการเรียนรู้แล้วก็ได้นำไปใช้นะคะ ในกระบวนการโดยประสานงานกับ แผนกวิชาช่างก่อสร้าง แผนกวิชาช่างเชื่อม ในการที่จะนำวัสดุอุปกรณ์สื่อการสอนจริงมาให้นักเรียนได้ใช้ทดลองใช้ เพื่อให้เขาเกิดประสบการณ์และทักษะการเรียนรู้ประสบการณ์จากการใช้วัสดุอุปกรณ์จริงนะคะ จากนั้นในขั้นตอนแรกของการเรียนการสอนห้องนี้ ดิฉันก็ได้เปิดคลิปวิดีโอในโดยเลือกหน่วยที่สามเรื่องการป้องกันโรคและอุบัติภัยจากการทำงาน นะคะ ก็เปิดคลิปวิดีโอให้เขาดูเป็นคลิปวิดีโอเป็นภาพเคลื่อนไหวเกี่ยวกับโรคและอุบัติภัยจากการทำงานนะคะ โดยหลังจากที่ทักทายแล้วแนะนำจุดประสงค์และบอกถึงการเชื่อมโยงบทที่สองหน่วยที่สองมาสู่หน่วยที่สามเปิดคลิปวิดีโอแล้วก็ให้นักเรียนดู แล้วก็ให้นักเรียนแสดงความคิดเห็นว่าสิ่งที่ดูไปแล้วได้รับความรู้อย่างไร มีแนวทางอย่างไร เพื่อให้เขากระตุ้นความสนใจของเขานะคะ ให้เขาเห็นภาพแล้วก็ตระหนักถึงความสำคัญของการป้องกันโรคและอุบัติภัยจากการทำงาน ให้นักเรียนแสดงความคิดเห็นนะคะ หน้าชั้นเรียนแลกเปลี่ยนเรียนรู้กัน จากนั้นในขั้นตอนที่สองขั้นเข้าสู่บทเรียนก็เป็นขั้นสรุปความรู้ร่วมกัน ครูเปิด PowerPoint นะคะ เป็นการนำเสนอเนื้อหาในหน่วยที่สามนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยความหมายความสำคัญ ประเภทของโรคและอุบัติภัย แนวทางการป้องกันนะคะ ครูและนักเรียนร่วมกันสรุปนะคะ ให้เขาตอบคำถาม โดยครูส่งเสริมให้กำลังใจและกระตุ้นให้เขาตอบคำถามนะคะ ให้แสดงความคิดเห็นอย่างหลากหลาย โดยไม่ปิดกั้นความคิดนะคะ ซึ่งในขั้นตอนนี้นักเรียนก็ได้รับความรู้ไปด้วย แล้วก็ได้ตรวจสอบตัวเองไปด้วยนะคะ ว่าในความรู้ความเข้าใจเรื่องโรคและอุบัติภัย ในการประกอบอาชีพนี้เขาจะนำไปใช้อย่างไรในอนาคตนะคะ ซึ่งในขั้นตอนนี้นะคะ ดิฉันก็จากนี้ก็ให้นักเรียนได้มาทดลองใช้วัสดุอุปกรณ์นะคะ สื่อการเรียนรู้จริง ให้ได้สัมผัสหมวก safety ป้องกันการกระทบกระเทือนกับศีรษะของเรา แล้วก็ถุงมือนะคะ หน้ากาก ป้องกันหน้าตาของเรา ป้องกันดวงตาของเราในการเชื่อม ในกระบวนการขั้นตอนนี้นักเรียนสนุกสนานและมีความสุข ซึ่งสอดคล้องตามจุดประสงค์การเรียนรู้ที่ได้ตั้งไว้ก็คือเรียนด้วยมีความสุขด้วยนะคะ แล้วก็เป็นการเรียนรู้รูปแบบ Active Learning จากนั้นพอในกระบวนการของการทดลองใช้แล้วก็ให้ทำแบบฝึกหัด เป็นการทบทวนความรู้ความเข้าใจและนำเสนอหน้าชั้นเรียน นำเสนอผลงานของตัวเอง เสร็จแล้ว ครูก็ให้ทดสอบย่อยนะคะ ทดสอบย่อยเพื่อวัดผลประเมินผล พอทดสอบย่อยเสร็จแล้วนะคะ ในกระบวนการทดสอบย่อยกับทำแบบฝึกหัด ครูก็จะเดินดูให้คำแนะนำนะคะ แล้วก็สังเกตพฤติกรรม เพื่อเอาไปใช้ในการปรับการเรียนการสอน แล้วก็บันทึกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะ จากนั้นพอทดสอบทดสอบย่อยนะคะ กับทำแบบฝึกหัดเสร็จแล้วนะคะ ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจากการเรียนรู้ก็คือนักเรียนมีผลลัพธ์นะคะ ในการทำแบบฝึกหัดสามารถตอบคำถามได้ดี แล้วก็ตรงประเด็นนะคะ มีคะแนน สูงสุดที่ทำได้นะคะเต็ม ยี่สิบ อยู่ประมาณ สิบห้า คะแนน สิบสี่ คะแนน แล้วก็ สิบสาม คะแนนตามลำดับ แล้วก็คะแนนทดสอบก่อนเรียนและหลังเรียนนะคะ อยู่ที่ สี่ กับ เจ็ด คะแนน ซึ่งมี พัฒนาการที่ดีขึ้นถึง เก้าจุดสองสี่ นะคะ เพราะฉะนั้นก็สอดคล้องตามจุดประสงค์การเรียนรู้ คือให้เขาเรียนรู้อย่างมีความสุข แล้วก็เป็นไปตามเป้าหมายของการจัดการเรียนรู้ในครั้งนี้ ขอขอบคุณคณะกรรมการเป็นอย่างสูงนะคะ สวัสดีค่ะ